大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
H S K หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 电影 diànyǐng อยู่ใน H S K หนึ่ง เป็นคำนาม แปลว่า หนัง หรือภาพยนตร์ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 我和同事一起去看电影。我和同事一起去看电影。ฉันกับเพื่อนร่วมงานไปดูหนังด้วยกัน และตัวอย่างที่สอง 哥哥带我去电影院看电影。哥哥带我去电影院看电影。พี่ชายพาฉันไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์
แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน